โอ้มันง่ายดิอุด
ป๊า
ปอ
ป๊าดความดกความดก
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
สวัสดียามเช้าเช้ากับบรรยากาศอุ่นๆมื้อนี้อุณหภูมิปรับขึ้นมา สิบห้า สิบหกองศาอุ่นขึ้นมาหน่อย
อืมถึงว่ามันคือบหนาวจี๊ด
แม่ง
ยังไม่ได้พาพี่น้องไปหาอยู่หากินทางไหนจ้ะ
ครับ
มารีวิวมะเขือยักษ์ข้างบ้านพี่น้องเห็นบ่
หากินอ้อมบ้านก็จะเป็นหมากแล้วเด้อ
เบิ่งเบิ่งยอดมันก่อนต้นเดียวได้นี่
โอ้
มันจะเข้าหน้าต่างบ้านเลย
นี่ไปถึงแล้วจะได้ก็ได้สอยกินละ
ท่วมหัว
<laughs> โอ้ มันกำลังเป็นหมากเนี่ยดอกส้มเต็มเลยครับ
ต้นเดียวได้นี่
นี่ต้นเดียวพี่น้อง
เก็บกินบ้างแล้วแหละ แต่มื้อนี้สิเก็บอีกก็เลย เออรีวิวหรือว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลย มะเขือยักษ์ข้างบ้านบอกเคนเอิญค่ะ
ตะกี้มันบ่ออกยันมันมาถึงอายุเนาะต้นมันใหญ่
แมน
มาถึงอายุถึงขวบบัดออกแล้ว
มะเขือที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูก เรากินเลยมันมีหมาก
นี่เด็
ไอ้หมากแก่นะพี่น้องเขาก็โยนถิ่มไปเลยแบบนั้นน่ะ
นี่เด็ นี่เด็ แบบนี้เด็เบี้ยเพื่อนเด็
นั่นแหละนี่แหละคือแบบนี้เห็นไหมมันขึ้นเองแบบนี้
นี่เด็นี่เด็ นี่เด็ เบี้ยเพื่อนนี่นะ
ตอนแรกทางบอกเคนตัดหญ้าบอกเคนตัดถิ่มเลยได้ มันละแตกไหมแบบนี้
แตกใหม่
แตกไหมแล้วมันละงามก็เลยอ่ะมะเขืออย่างก็สร้างเว้นไว้ก่อน
เอาไว้เอาไว้
สุดท้ายก็เป็นมะเขือม่วง
แล้วก็
เพราะว่าบ้านสติ๊กเนี่ยสติ๊กมากินมะเขือคืน อาจจะเป็นเม็ดมะเขือคืนไปนะนะแต่ถ้าเป็นมะเขือคืนสติ๊กสิตัดเพิ่นว่า
บ่
แบบนี้
บ่แม่นมะเขือตอแหลแม่นบ่ตอแหลมันสิยาวกว่านี้แม่นบ่น่ะ
บ่บ่มะเขือม่วงอันนี้ค่ะ
มะเขือมะเขือตอแหลมันสิยาวหน่วยลูกมันสิยาวแหลมๆเหมือนลูกรักบี้เนาะ
บ่มะเขือตอแหลเป็นพวงเลยคือจังไอ้นั่นเออสีม่วงนะเออ
เนาะ ที่เราเคยปลูกในบ้านน่ะเนาะม่วงแป๊ดเลย
เออ แต่มันเป็นพวง มันออกทีละสี่ห้าหน่วย
โอ้ยพุ่นน่ะอืม
ไปเก็บ
มันสิเก๋ปะ
แม่นจ้ะมันสิเก็บปะ
สิเก๋ปะอืมมันกำลังซ้อมดอกอีกเรื่อยๆนี่
นี่เด้นี่เด้ มันกำลังออกอีก บอกเคนเด็ดใบไปรอบนึงเลย
แต่งใบ
แต่งใบไปรอบนึงแล้วมันเกิดใหม่อีกละใบนี่
อืม
แล้วเมื่อกี้ก็ต้องมาแต่งอีก
ให้เพิ่นจับ หมากเพิ่นเลี้ยงลูก หน่วยก็สวยอยู่นะ
สวยนี่เดี๋ยวยกขึ้นยกขึ้น
หาคัด โอ้ยพุ่นนะ
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวพี่น้องเห็นว่า เออเนี่ยเดี๋ยวเอาขอสักรูปนี่
หาคัดเก็บเลยแหละเนาะ อืมหน่วยน้อยๆนี่ก็นี่ให้เบิ่งกินกับทัน
เก็บเลยนะสีม่วงๆก็เก็บเลยนั่นน่ะ เออ
หน่วยนู่นนี่เนาะ
กินกับจุกกับเจียวกับหยังก็ว่าไปทำมึงหุงมึงหิงเก็บโลดมันสิเก็บปะ
โอ้โหหน่วย
ดกอยู่นะ
ดกถือว่าดกอยู่นะ
แต่ใบมันปก
ใบปกเปิดหาก็ได้ดิ เก็บไว้หมดก่อนพุ่นนะ
เดี๋ยว นี่ดิโอ้ยตากล้องลงข้างล่างก็เนี่ยดิ
หน่วยเล็กหน่วยน้อยเอาไว้
เออเนี่ยเห็นบอกพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อมันอยู่ใต้ใบม่วงๆอยู่นี่เนี่ยบอกเคนพอดีพอดีแต่ก็แหละ
โอเคเอาข้างล่างก่อนเนาะ
เอาข้างล่างก็เก็บข้างล่างก็
เปิดเอาก่อน
ยกขึ้นเออเห็นบอก
โอ้ยสอง
เออเก็บเลย
สาม นู้ต้นนี้ได้เท่าใด
เลือกเอาอืมเอาโลดนั่นก็ แช่ตู้ไว้เลย
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ก่อน
มามาทางพี่บันนี้พี่
นี่มะเขือ ดก
เกิดเอง
ว่า
แบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ปลูกนี่แล้ว กินเม็ดแล้วก็โยนถิ่มไปเลยแบบนั้นนะ
ได้เห็นอยู่
ตั้งใจปลูกหรือมันเพื่อมันกับบ่งามเด้พี่น้องผลไอ้ผักหญ้าคาคิงนี่ก็นั่นนั่นน่ะนู่นนั่นน่ะบ่เค็นน่ะนะ
นั่นแหละ
เนี่ยเด้
ที่หาไม่เจออ๋อ
ยัง <laughs> แล้วค่อยมาแต่งใบมัน มันออกรอบนี้มันออกเป็นผลเป็นหมากเลย
เนาะ
เอารถนี่หมากนี่กะ นั่นนะ
เนาะ ถ้าดอกไหนที่ว่าจะเป็นจะเป็นหมากมันก็ออกเป็นตุ่มเล็กๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะ นี่ น้อยอยู่ น้อยกระเว้นมัน
เออคือมีสีเขียวด้วย
น้อยน้อย ใช้
นี่เด้ สีเขียวได้นั่นม่วงก็ออกม่วงแล้ว
มันยังน้อยอยู่เบิ่งจากอันนี้มันบอกเคน
นั่นว่ะ
เอ่อเบิ่งจากอันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังนะย้อนแสง
อ๋อ วันเพิ่นบ่
เออควันมันให้มัน ห่างกว่านี้ก่อน เอาเบิ่งว่าเขือเก๋หรืออ่อนนะนะ
นี่มันสิบานแบบนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ได้ โอ้ย นี่แหละเขาว่าอนา
โอ้ยย้อนแสงมาทางพี่บอกเคน
อนาคตสิได้เหม็นมะเขือกินกับแบบนี้บ
เอากำบัง่ไปน้ำแน่ มึงดูนี่มันจะยื่นเข้าหน้าต่างบ้านเลยเปิดหน้าต่างกินเลย
ด่า
ความสูงมันของต้นมะเขือ เอ่อมือหนึ่งทะลุขึ้นท้องฟ้าเลยอย่างนะนิทานไอ้นั่นนะ
<laughs>
ถั่วยักษ์บ่อะนะ
เขือยักษ์มะเขือยักษ์
อันนี้จะเป็นมะเขือยักษ์ในตำนานนี่มะเขือนี่อีกนึงนี่นี่อยู่กับเออ อ๋อหรือแกอย่าเพิ่งมึงก้อน
บานนะเด้
เอาลวดใช่เลย
เป็นบาน
อืม
โอ้
เข้าไปดู
จะได้ยื้อเอาได้เด้บัดนี้
เออ
มันสูง
มันสูงอยู่แล้ว บ่เข้าไปนำเด้อมันย้อนแสง
โอ้ยลี่มองก็บ่เห็นเนาะบัดนี้
ว้ายบ่เห็นอีหลีหั่นดิ แนมบ่เห็นบ่เคนเลย ต้นเดียวอีหลีเด้อพี่น้องดูสติ๊กสีถ่ายลำต้นมันให้เบิ่งเด้อนี่ดิ
เขือต้นเดียว ว่า
ดิต้นเดียวมันก็แตกออกมาเนี่ยดิ ดิ เออนี่ไอ้กิ่งข้างในมันน้อยๆแบบนี้แต่งออกบ่เคนเลย
แต่งออก
มันบ่ได้แสงมัน
ใช่
มันพอดี
ให้ต้นมันโล่งๆกัน
เออต้นมันโล่งๆ
ตัดออกตัดออก
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยให้จมพุทธอดเน้าะ
เฮ ยโอ้ยขออภัยพี่น้องสุดได้คิดฮอดเนาะ
ทำไมโคตรทอดกันแต่เช้าแท้
ไหนนินทาเนาะ
<laughs>
คุณด้วยข้างในพอ
โอ้นั่นแหละโอเคขออีกที เขือต้นเดียว
เราตึกว่าเดี๋ยวจะเก็บผักกาดเขียวปีข้างบ้านนำจ้ะ
นี่ต้องต้องเริ่มเก็บแล้วสติ๊กเพราะว่า
นั่นน่ะบอกเค้กหน่วยนึงสติ๊กมองแนมเห็นให้ดิเพราะว่าเดี๋ยวสติ๊กสิทำลงรถบ่แม่น
ใช่
มันพูนพูนพูนทะลุไปพูนพูนหน่วยบักใหญ่พูนแม่
โอ้
เออแล้วก็พูนอีกหน่วยนึงพูน
ไหนจ้ะ
พูนพูนพี่น้องเห็นบ่
บ่เห็น
มาดิ
โอ้
เออ ให้ช่างมาตีราคาให้แล้วจ้ะนี่ลงรถนี่ค่ะ
ได้ยินแต่โคนโคน
นี่
ลงรถ
เอ็ดมุมนี่แหละพี่น้องแห้งทักแห้งท่วงอยู่รถ อันนี้นี่นี่ ต่อจากนี้มาถึงต้นมะม่วงนี่
น้องอีต้นรถ
โครงเล็กทาสีให้
น้องอย่าไปอีต้นรถหลาย
มีฟืนมีไฟแบบนั้นนะเพิ่นประเมินราคาให้อยู่ประมาณแปดหมื่น
พี่น้องอีต้นรถต้นคนหาแน่เงินไหน
พี่น้องอีต้นรถรถตากฝนตากแดดเบิดระบบเคนจักเบิดบ่เบิดบ่รู้ของแนมบ่เห็นแล้วแม่นบ่
มืดเลย อันนี้ยังไม่ได้มาค้ำเลยนี่
ค่ำแล้วก็เอายับออกเลยสติ๊กว่าเพิ่นวัดช่างวัดมือหาตกผีได้
พี่
เออตกผีได้
ใช่หลังคาก็จะมาพี่จักหน่อย
นั่นแหละเราต้องเอา
เดี๋ยวพอเพิ่นโฮมเสร็จแต่ต้นเพิ่นกระซิบบิดออกไปเองแหละ
ยับออก
เดี๋ยวไปทำไม้กันกระดาษ
นี่นี่ออกดอกม่วง
โอ้ยอยากอ้างมะม่วงเบา ม่วงเบา
ได้อยู่นะได้กินอยู่
คุณน่ะ
นี่ดิ
มะม่วงเบาของเราปีนี้
กล้องสติ๊กคือเป็นมัวมัว
มะม่วงเบาของเราปีนี้
มึงแม่พี่น้องเบิ่งความดก โอ้
โพดโพ
ต้นน้อยๆนี่
จากหนึ่งลูก นี่สวยขนาดอือฮึ
ต้นน้อยๆนี่เบิ่งดูนี่โอ้เบิ่งนี่นะ
ดกดีๆได้
โอ้ดกอีหลีดกอีหลี
อืม
โอ้ออกดอกชุดใหม่ก็ออก
นี่ก็ มะม่วงเบาปี สองปีแหละกินได้อยู่ดอกป้าเอาได้
ชูนิ้วใหม่ดู
นะความดก
ความดกของมะม่วง
ปลูกอย่างกระดกพี่น้องว่าอันซ่อน
อันนี้หั่นแดงจักรพรรดิหน่วยใหญ่ๆนี่
ใช่
ม่วงเบาไป
ดก
ไปเก็บมะเขือต้นนั้นตื่มอีกไปข้างบ้านมา
ดอกเคก็ต้องเอาออก
ดอกเออต้นดอกแคนี่ตัดถิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
กระถิ่น
เออ
มีหลายต้นอยู่ดอก
นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้องอันนี้ก็บ่ได้ปลูก
อันนี้อันเมื่อกี้ฮะต้นมะเขือยักษ์อันนี้พะเตี้ยติดดินฉันนอนเก็บผม
อืม
เบิ่งความดกนี่
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เปิดให้เบิ่งพูดเนาะ
สติ๊กเก็บกินตลอดอันนี้ค่ะ
ป๊าดโถ
โอ้ <laughs> เมื่อเช้าสติ๊กเอาน้ำมาลด
โอ้ยลึก
น้ำ
โอ้กองอยู่น้ำพื้นผูมะเขือ
โอ้ โอ้
โอ้มันง่ายนี่พูดเนาะ
ป้า
ป๊า
ป้าดความดก
ความดกฮะ
สติ๊กเก็บกินเรื่อยๆอยู่ได้บอกเคนเลย
ลึกต้นนี่ฮะ
อืม
อดซ้อนนี่ดี
คุณเนาะคุณเนาะ
โอ้
เก็บโลดบอกเคน
ต้นเดียว
พี่ อันนี้ก็บ่ได้ปลูกคือว่าหั่นแหละกินเม็ดละสายมันละเกิดแล้วเว้นไว้
แต่พันธุ์นี่มันคือเป็นพวงแบบนี้เนาะสติ๊กเนาะ
นี่แหละตอแหลบอกเคน
เนาะ
เออตอแหลสีขาวมันมีตอแหลสีขาวกับสีม่วง
ทะเลสีขาว อืม
นี่แหละมันคือตอแหลของแท้ฮะ
อืม
ตอนแรกเขาก็มาปลูกแล้วเขากินเขาเลย สารเม็ดไปถิ่มไปทั่วกวาดเฮือนหรือยังบ่รู้แล้ว บัดนี้มันตรงกับชายคาพอดี
เอารุ่นไหนนี่รุ่นนี้แหละเนาะ
เก็บบโลดเออ อ่อนๆก็
ป๊าดเก็บหมดนี่
โอเคก็หาเมนูแหละแกงกระถกแกงกะทิอย่างก็ว่าไปเลย
ดกขนาด
คือว่าอะไรอีกต้นนึงอะถ่วมหัวอีกต้นนึงอะเตี้ยติดดิน
เมี่ยนมะเขือมึงนะสติ๊ก
ซุปมะเขือของบอกสติ๊กบ่ได้แซ่ข้าวเหนียวมือนี่เอาโลดเก็บไปไว้เดี๋ยวค่อยทำเมนูเออ
เออ ไว้ไว้เก็บไว้ก่อนแหละมือใหม่ก็ได้
เด็ดใบออกสติ๊กมาเด็ดเธอนึงเหรอได้มันหั่นใหม่เลยนี่
เมี่ยนมะเขือโอ้คุณนะ ป๊าด
ดึงเบิ่ง ขึ้นเออดึง
ได้หมดบัดนี้เนาะ
บ่บ่มันคั่วมันยังหันกับเว้นมันเบิ่งบ่เข็นเบิ่งคั่วมันนั่นแหละ
มันก็ มันบานอะไรเนาะ
เออ นี่นี่ได้มักมักนึงมักนึงนี่นี่เออเอาเออ นะยกขึ้นมาแบบนี้นั่นแหละเอาเลย นี่
ไล่ทีละง่าก็ได้
มักเหลืองๆนี่ก็ไม่เทกเอาไปหว่านไว้อีกมันน่ะเกิด
ดีๆเลย
อย่าไปปลูกมัน <laughs> แต่ติ๊กที่รีวิวตัวปลูกเด้อวันนี้เด้อ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรีวิวตัวปลูก
<laughs> กระเต็งกระเต็งอยู่ตอนนี้หาฝนพอแล้วมันจึงฟื้น
แต่อีต้นก็อย่างนี้มันครับปลูกเขาประคบประหงมฮะ
เออ
เนาะ
โอ้ยของงานนี่
แน่นเลย
ดึง
ตัวเหล่แท้ๆ
เออบ่ได้เอากรรไกรมาดึงเอาไว้นี่แหละเก็บบ้านๆเลย ว่า
กินแต่ว่าแต่ว่าพี่น้องมีมะเขือต้นเดียวซ้ำนี่ฮะ พี่น้องอย่าบอกถ้าบอกบอกเคนเด้อใส่สูตรใดมันคือดกแท้บ่รู้ มันดกเองเลย
เกลือตะเหลมันดก
ดกอยู่แล้วเนาะ
มันฟันมันดกอยู่แล้ว ปลอดสารมดเต็มเลยเด็ดออก ดึงเหนียวนะ ไม่ได้กันไกลคือว่าของเรา
เดี๋ยว ตาย หมดแล้วเนาะงานนี้เนาะ
อืมพี่เอาอันนี้นี่นี่ อืมพี่น้อง
ชุดใหม่ก็
ตาสะโอน
เต็มอยู่
อืมนี่แก่แล้วได้นี่น้อยนี่เบิ่งจะคั่วมันเออเอาโลดเก็บโลด
หัวเป็นบานออกละ
นี่ ได้ได้ เก็บแล้วกิ่งนี้มันอยู่นี่ขาวๆเนี่ยนั่นแหละ เอา
โอเคนี่
ยกขึ้นงานนี่ก็ เบิ่ง
ง่าใดก็ได้
แสงแสง
ดอกก็ยังออกกุ๊บอยู่ กินบ่ทันนี่ดีได้พี่น้องเลย
อีกกิ่งนึง
เตี้ยเตี้ยติดดิน
นะ แม่นครัวหมกเคนซุปแล้วแหละ เบิดยัง
โอ้
บ่เบิด
เล็กๆน้อยๆเอาไว้
เบิ่งดีๆ <laughs> ดีๆๆกลางๆนี่บ่เคนนี่มีกล้องสติ๊กเข้าไปได้เออนะมือนั่นน่ะ เออ น่ะลงไปอีกเออนั่นแหละนั่นแหละ นี่กับหน่วยนี่บ่เคนนี่นี่ เออนั่นแหละ
ทางที่ดก
เบิ่งซอยกัน ไปพาไปเบิ่งตัวปลูกบัดนี้
มาดูสิ่งที่เราปลูก ดูดิ
ฮดบ่ถึงแหละ
แล้วบ้านไหนจึงได้กินเหี่ยปลูก
สติ๊กฮดบ่ถึงแหละ นี่ดิตัวปลูกฮะดิ
ปลูก
กระจ้องกระแจ้งอยู่นี่ดิ
ซื่อๆอยู่ นี่
ปลูกเลยนี่
ปลูก
เป็นหลุมเป็นหลุมอยู่นี่นี่ดิซื้อมาปลูกเลยนี่
ตัวที่ปลูกปลูกผมไปว่า
เออนี่ นี่ดิ
ตัวปลูกไม่ได้เก็บแก่แล้วบ่
เอ็นดู แก่เบิดระเบิดถั่วพูมีแล้วก็บ่อยากคือเพิ่นว่าหั่นละมันหยังก็ได้ พักหญ้าค่าคิง
หมักหญ้าข่าขิง
นี่ก็เป็นอีกมะเขืออีกมุมนึง ที่เฮา
มันเกิดเองนี่ดิ
ใส่น้ำเลยพี่น้อง เมื่อวานบอกเคนเก็บไปแกงกะทิบักลายเลยได้นี่ต้นนี้ก็ได้
นี่ยอดอันนี้ผู้ใดมักกิน
ผักปัง
ปังออกดอกแล้ว
อืม
นะดกคือกัน
อัน อันนี้ก็พูดได้
โอ้
โอ้แม่นหมดเลยเก็บไปเลยได้เมื่อวานนี่ได้เป็นถ้วยบักใหญ่เลย
ยบักใหญ่แกงกะทิเลย
แกงกะทิได้เป็นหม้อ
เต็มหมดเลยตัวนี้
ต้นลำอันนั้นมะเขือขึ้น
นี่มะเขือขึ้นเราจะเอาให้มันเหลืองเนาะ
มะเขือขึ้นอันนี้ผู้
มะเขือขึ้น
มะเขือขึ้นผู้
มะเขือขึ้นเพิ่นก็เอามาเอา เอ็ดน้ำงานกันหลายเทื่ออยู่ได้เนาะ
แมน
ถุงบักใหญ่เก็บเก็บให้ฮะ
มะเขือขึ้นตำกับไอ้นี่ ไอ้อย่างนะ
เพิ่นเอาไป
มะกล้วยตานีเออหิวเขาเคนเก็บให้ถุงบากใหญ่
มะกล้วยตานี บักใหญ่
มันเขียวใหม่ผู้ดกผู้ดอกจนม่วงอยู่
บางคนเพิ่น
มะเขือทั้งนั้นเลยแนมลงไปนี่
บางคนเพิ่นเอาไปเอ็นอย่างนะดองบ่
ดอง
ดอง
แต่เฮาหาดองบ่เป็น
หวานดองดองบ่ปิด
มาบอกเคนบัดนี้ พอแล้วกินบ่ทันแล้ว มารีวิวไอ้นี่
เนาะเพิ่นเห็นหน่วยใหญ่
มารีวิวบักกล้วย กล้วยหอมทองเฮาใหญ่สำใดแหละพี่น้องนี่
ทอง เกิดเองนี่
มะเขือเทศเกิดเองคือ ล้างถ้วยล้างจานเศษอาหารสาดมา
เขาเขา
เวลาเรากินตำมึงหุงหรือเมนู
แม่นฮะก็มาเทใส่โคนไว้แบบนี้
นั่นแหละ มึงมันเกิดนี่ได้กินเด้อนี่มะเขือเทศแบบนี้ค่ะ อันนี้ตะลิงปิงเด้อจ้ะนี่ต้นตะลิงปิงนี่
งามเลย ออกดอกแล้ว
สิได
นี่ไง นี่ไง
อืม
เห็นเนี่ย
เห็นดอกเพิ่นบอกพี่น้องเห็นบอก
อ่าสิได้แกงส้ม
<laughs>
แกงส้มเหมือนคนตายแล้วดิ
เออแกงส้มตะลิงปิงนี่
แกงส้มลูกตะลิงปิ้ง
โอ้ยไปตาหันแทะกับเอาต้นตะคบมาปลูกพี่น้องจ๋า
ไว้ทำลบ
ไปทำร่มนี่มุมมุมที่สติ๊กนอนนี่คือห้องนี้นะนี่นะนี่นะ มันมันฮ้อนสติ๊กก็เลยเอา
ฮ้อน
ต้นไม้มาปลูกเพื่อให้ต้นไม้มันสูงขึ้นมิดหน้าต่างหรือถ่วมหลังคาเฮานี่
ช่วย ช่วยกันแดดกันหนาว
ช่วยกันแดดแต่ว่าคือว่าหรือทั้งมะม่วงทั้งตะคบทั้งอย่างมัน
ใช้เวลาเนาะ
เนาะ เป็นปีสองปีพอแหละ
อืมม่วงกับต้นไหน
มะม่วงมะพร้าวมะกล้วย
กล้วย
เนี่ย
กล้วยหอมทองทั้งเบิด
กล้วยหอมทองเขาใหญ่เลยเด้อโอ้ ป้องก็ได้เลยเด้อ
ยามฝนเพื่อเขาจึงค่อยขยายเนาะ
แม่หน่อมายามหน้าฝนแล้วค่อยขยาย
หน่อเพิ่น เราจะเลี้ยงไว้
นี่เด้
ใหญ่ดีได้นี่
เด้กล้วยหอมทองเด้อนี่เด้อ
โอ้ของมักสติ๊ก สติ๊กมักกิน
สติ๊กมักกินกล้วยหอมทองนี่ค่ะ
กล้วยหอมทอง แซ่บ
มันชอนพี่น้อง
เห็นเลยอยากซื้อโลดเห็นน้องอิวจึงซื้อมาฝากจากใต้เนาะ
<laughs> นี่
พ่อแม่อยาก
ของปลูกของฝังเฮาแนมเข้ามาเคี้ยวอยู่ในแม่นเบิดเลยเด้อนี่เด้อ พอได้กินพี่น้องเอ้ยอย่างน้อยบางอย่างเขาก็บ่ได้ซื้อนะ
นับมือแล้วเฮาไม่
เฮาอยู่บ้านอันไหนที่เฮามักกินก็ได้เนาะ
หามาปลูก
นี่เบิ่งมะเขือ
ปีปีแรกๆมันก็ยังที่บอกค่อยได้ปะไหน
นะ
อีกปีสองปีแห้งสิล่มลื่น
แมนเอาไว้กินกับป่นกับเจียวแกงกระถกแกงกะทิหรือซุปมะเขือใส่เห็ดกระด้างก็ว่าไป
เนาะ
เมนูเฮานี่แหละมาอ้างมารีวิวต้นมะเขือเตี้ยกับมะเขือยักษ์ของเฮาผักหญ้าข่าขิงเนาะ
ป่นแมงดา
บ่มีอย่างหลายคลิปนี้ก็ได้อ้าวบอกเคลาพี่น้องเลยเฮาก็ได้
แม่พาพี่น้องเลาะข้างบ้านสำรวจผักหญ้าของเฮาเนาะ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ